ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຈະພາໄປເບິ່ງໄປຊົມຜາແດງວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບາງຄົນກໍອາດຈະຍັງບໍ່ເຄີຍມາເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ບາງຄົນທີ່ເຄີຍມາກໍໜ້າຊິຮູ້ວ່າ
ການ
ມັນມີທັງอิ่มบุญ ແລະກະສຽວ <laughs> ໄປພ້ອມໆກັນ. ສຽວຕົງທີ່ວ່ານັ່ງລົດ.
ແມ່ນ. ເດ້ ເຈີແລ້ວ.
ในที่สุดเราก็
ມາເຖິງ
ผาแดงจ้า. ແຕ່ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ ເພາະວ່າເຮົາຊື້ນີ້ໄວ້
ໄປ
ໄວ້ນວດ ນວດຂາ ນວດແຂນ.
ຄັບ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີ FC ທຸກທ່ານເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍຂຶ້ນມາຍອດທີ່ສູງສຸດເຂົາເພັດຊະກູດທີ່ຈັງຫວັດຈັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນຂຶ້ນມາກໍຕົງໄປ ດຽວຈະພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງໄປຊົມທາງຍອດເຂົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
อันนี้จะเป็นร้าน
ນ້ຳມັນ ບໍ່ມາແລ້ວມັນ
ເພາະວ່າ
ดูก่อน แผลสด แผล
น้ำร้อนลวกไฟไหม้ ทาได้เลยค่ะ เยอะมาก แล้วก็โรคกระเพาะสามารถทาได้ด้วยนะคะ
ปวดกล้ามเนื้อ
โรคกระเพาะริดสีดวง
ຖ້າທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານໃດເນາະທີ່ເດີນທາງມາເຂົາເພັດຊະກູດ ຖ້າ FC ທ່ານໃດ ນັກທ່ອງທ່ຽວທ່ານໃດທີ່ຂຶ້ນມາເນາະ ມາຮອດຍອດດອຍຍອດເຂົາຢູ່ແຫ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ມາຊື້ຢາສະໝຸນໄພນວດແຂ້ງນວດຂາພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເດີນມາປວດແຂ້ງປວດຂາ ແຕ່ວ່າຂຶ້ນມາ ແມ່ນ ນັ່ງລົດມາກໍປວດແຂນພີ່ນ້ອງ. ດຽວໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນວ່າ ຕອນເຮົາຂຶ້ນມາມັນຄວາມທ້າທາຍຈະເປັນຈັ່ງໃດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ການຕະຫຼົກເຮຮາຈະເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ລອງໄປລົມໄປຊົມກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕອນຂຶ້ນມາ.
ຕອນທີ່ວ່າເຮົານັ່ງລົດນະ ເຈົ້າກະໄທ ນຶກແສດງວ່າຈະໄປສະພາບແບບຕະຫຼົກມາກ ທ້າທາຍ.
ยังไหวจ้า ยังไหว
โอ้ย ขึ้นมาในที่ที่สูงสุดแล้วพี่น้องเอ้ย ภูผาแดง จังหวัดจันทบุรี ทุกคน ถ้าเว้าบ่ถืกขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ย
และความเป็นสิริเป็นมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว จากนั้นจึงเข้าไปยังสังฆสถานชั้นใน เพื่อเขียนคำพร
อ้าว ตรงไปผาแดงทุกคน ผาแดง
ผาแดง อิหยังวะ
ผาแดงของอ้าย นางไอของอ้าย
ผาแดงนะ
เฮ้ย ลม ลมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไปชมผาแดงว่าเป็นจั่งใดนะพี่น้องเนาะ
บางคนก็อาจจะยังบ่เคยมาเนาะ
แม่น
แต่บางคนที่เคยมาก็น่าจะรู้ว่า มันมีทั้งอิ่มบุญและก็เสียว <laughs> ไปพร้อมๆ กัน เสียวตรงที่ว่านั่งรถ
แม่น เด้ เจอแล้ว
ในที่สุดเราก็
มาถึง
ผาแดงจ้า แต่บ่ต้องห่วง เพราะว่าเขาซื้อนี่ไว้
ไป
ไว้นวด นวดขา นวดแขน
กองบุญที่สองนี้ สาธุชนท่านใดใครที่จะเสริมกำลังวันเพื่อความเป็นสิริและความเป็นมงคล ให้สาธุชนเข้าไปอธิษฐานต่อหน้าพระประจำวันของท่าน ด้วยปัจจัยตามกำลังวันหรือตามกำลังศรัทธาของท่าน กองบุญที่สาม ก่อนกลับลงเขา สาธุชนท่านใดใครประสงค์จะต่อบุญต่อบารมี ด้วยการถวายสังฆทานกับปู่ท้าวพญานาคา ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติ เจ้าที่เจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา กองบุญทั้งสามนี้ สาธุชนสามารถบูชาได้ด้วยตามกำลังศรัทธา หรือจะทำบุญกองใดกองหนึ่งก่อนและหลัง ก็สุดแต่ตามสมควรเถิด
กันเนาะ เขียนด้วยกันถูก
ขอความสุขความเจริญในธรรม และความเจริญในศรัทธา จงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ยินดีต้อนรับบรรดาท่านสาธุชนเข้าสู่สังฆสถานลานผ้าแดงแห่งนี้ทั้งหลาย สิ่งสุดท้ายของการแสวงบุญ ที่กองบุญให้บรรดาท่านสาธุชนได้ร่วมอนุโมทนาบุญสามกองด้วยกัน กองแรก สาธุชนท่านใดมีความประสงค์ที่จะ
มาเขาที่นี่ก็คือสุดอยู่ที่ผาแดงแหละพี่น้องเอ้ย จุดหมายปลายทางคือตรงนี้พี่น้อง แต่ว่าการเดินทางขึ้นมาลำบากส่ำใดก็ไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ
เดินเข้าไปด้านในยังสังฆสถาน หรือลานผ้าแดง โปรดชิดด้านขวา หรือสาธุชนท่านใดมีความประสงค์อยากจะแลกเหรียญเหรียญสตางค์ สาธุชนมีความเป็น
เขียนชื่อเขียนนามสกุล ขอหยังก็ขอแหละ
เฮาสิเขียนภาษาลาวให้เบิ่งเด้อ
เข้าไปอธิษฐานจิต ขอความสุขความเจริญในธรรม และความเจริญในศรัทธา จงมีแก่บรรดาท่านสาธุชน
เขาคิชฌกูฏผาแดงพะนะ เพิ่นว่าพี่น้อง
ที่กองบุญให้บรรดาท่านสาธุชน
ผาแดง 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 ประมาณนี้แหละ
สามกองด้วยกัน ขอพรที่ท่านทั้งหลายได้ไปขอพรมาจากจุดต่างๆ จึงเดินเข้าไปด้านในยังสังฆสถาน
แต่ว่าตอนขึ้นมาเนี่ย โอ้ เสียวเหลียวหลังพี่น้อง ใจขวมใจหายคือกันเด้พี่น้อง ขึ้นมาก็ได้ นั่งรถขึ้นมาก็บ่ธรรมดาพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้อง ว่าขึ้นมาความท้าทายมันส่ำใดพี่น้อง กว่าจะมาถึงจุดหมายนี้ได้ก็ถือว่าสมควรเติบเลยพี่น้อง แต่ละคนก็ต้องเหนื่อยล้า
ในความพากเพียรและความพยายามตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย
ก็สำหรับท่านใดเนาะที่เข้ามาก็ต้องพร้อมที่จะเดินทางพี่น้อง บ่เจ็บบ่ไข้บ่หวัดบ่ไอพี่น้อง ขึ้นมาได้พี่น้อง เพราะว่าขึ้นมานี่ค่อนข้างลมแรง ลมแรงคือว่าเป็นยอดเขาเลยพี่น้อง ความสูงนี่ก็ประมาณอยู่ ถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณ 500 เมตรพี่น้อง ประมาณนี้
จากจุดต่างๆ เดินเข้าไปด้านในยังสังฆสถาน
เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องว่าตอนขึ้นมามันเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ความท้าทายแบบใดพี่น้อง ก็ตกตื่นกระใจส่ำใด ไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเจ้เฮามันเขียนหยังแหน่ เขียนหลาย ยาวไปหลาย อ๋อ ตัวคือจัดยาวแท้น่ะ เขียนชื่อไว้พี่น้อง เฮาอยากได้หยังเฮาเขียนไว้ พอมาที่นี่ก็คือสุดๆแล้วนะพี่น้อง ไปต่อบ่ได้อีกแล้ว เบิ่งแหน่ว่าเขียนหยังพี่น้อง เขียนเป็นตัวลาวเลยเหรอ เราคนลาวต้องเขียนเป็นตัวลาวดิ
ขอความสุขความเจริญในธรรม และความเจริญในศรัทธา จงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้พิชิตสุผาแดงแห่งนี้ และขออนุโมทนาในความพากเพียรทั้งหลาย จุดสุดท้ายสาธุชนได้ร่วมอนุโมทนาบุญ